ครับ
สมองข้างขวาบวมเหรอคะ
ไหนคะขอดูสมองได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไม่ข้างเนี้ยไม่รู้สึกเหรอ
จริงเหรอ อุ้ย
อ่าข้างนี้ใช่ข้างนี้ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก ขอลองต่อยได้ปะ
อ่ะมา
จะเจ็บไหมอ่ะ
มันก็ต้องเจ็บอะคิดว่ามันต้องเจ็บอยู่แล้วอะ
อ้าวก็ ก็บอกว่าไม่รู้สึกไง
คิดไม่มันไม่รู้ไม่รู้สึกก็แค่ลูบๆไหมจับจับจับ
หยิกอย่างนี้รู้สึกไหม
รู้สึกแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
ใช่
เล่นฟิตเนสนะคะช่วงนี้
เออใช่ใช่ครับใช่
ออกกำลังกายเหรอ
เนี่ยจับก็รู้โอ้
อู้
ไปเดี๋ยวเราเดินต่อกันเลยเดี๋ยวเราเดินต่อกันเลยตื่นที่โรงพยาบาลแล้วก็กระชากสายน้ำเกลือออกเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
อุ้ย
ใช่เพราะว่ามันยังมีอาการแบบเหมือนยังเมาอยู่อะ
อ๋อยังมึน
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่ได้เป็นไรนี่หว่าเมาอยากกลับไปนอนบ้านละกระชากแล้วก็วิ่งหนีพยาบาลก็วิ่งไล่กันทั้งโรงพยาบาลอะ
อุ้ยเหมือนในละครเลยอ่ะ
ใช่พอจังหวะที่จะออกไปถนนแล้วอ่ะคุณป้ามาพอดีแล้วคุณป้าก็มาเซ็นให้กลับบ้านทีนี้พอกลับไปบ้านเนี่ยนั่งไม่ได้ถ้านั่งแล้วมัน
เพราะว่าหัวใจมันกระสับกระส่ายใช่ปะ
ใช่อันนั้นน้องนอนไม่หลับหรือเปล่า
อ่าคล้ายๆกัน
ๆน้องนอนไม่หลับ
อ่า
อืม
นั่ง
หัวใจมันกระซับกระส่ายครับผมต่อครับ
อืม <laughs>
ทีนี้นั่งไม่ได้ครับพอนั่งแล้วมันปวดหัวมากเหมือนหัวจะแตกก็เลยต้องไปโรงพยาบาลใหม่ไปเอ็กซเรย์ก็สรุปสมองบวมเลือดออกในสมอง
อุ้ย
อุ้ยทุกวันนี้สมองยุบยังคะ
ทุกวันนี้ก็เลยเป็นคนแบบนี้คิดว่านะอาจจะ feedback มาจากตรงนี้
เป็นคนฮอตแบบเนี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นคนสติไม่ค่อยดีครับ
ไม่นะก็ดูสติดีนะคะ
จริงเหรอ
จริง
อืม
จริงป่ะ
แต่ว่า
จริงดูปกตินะไม่
อุ้ย
จริงป่ะเออ
แปลก
อันนี้